ต้องมุมนี้เออใช่ต้องมุมนี้เหมือนกัน
นะครับ
ชา
นี่แหละ
หายไปแล้ว
โอ้
โอ้เป็นตาย
ได้ได้
ได้เลย
เอาลงไปเลย
ลงไปเลย
เฮ้ย
ไอ้ฮะ แป๊บ ถือไว้ แป๊บ
แต่ควาง พี่คชาทำไมวันนี้เท่
เออนั่นสิ อย่ามือสั่นอย่ามือสั่น
เขียนทับไปเลยสิ
เอ้ยไม่ดีมั้ง ขอบคุณครับ